สวัสดีค่ะนักศึกษาครูรองศาสตราจารย์ดรวิมลลักษณ์สุตพันธ์นะคะครูเป็นหัวหน้าสาขาวิชาวิศวกรรมโพลิเมอร์สำนักวิชาวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีครูขอเป็นตัวแทนของสาขาเพื่อที่จะมาให้ข้อมูลนักศึกษานะคะเกี่ยวกับหลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาวิศวกรรมโพลิเมอร์ วิศวกรรมโพลิเมอร์นะคะก็จะเป็นศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับการนำวัตถุดิบที่เป็นวัสดุประเภทโพลิเมอร์กลุ่มใหญ่ก็คือพลาสติกและยางเพื่อที่จะนำมาใช้ ผลิตเป็นผลิตภัณฑ์สำหรับผู้บริโภคผลิตภัณฑ์สำหรับอุตสาหกรรมนะคะผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับวัสดุทางการแพทย์ ผลิตภัณฑ์เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมก็ได้แก่ผลิตภัณฑ์ที่เป็นชิ้นส่วนยานยนต์ผลิตภัณฑ์ที่เป็นชิ้นส่วนอากาศยานนะคะ แล้วกลุ่มใหญ่อีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับบรรจุภัณฑ์นะคะ ตัวของหลักสูตรวิศวกรรมโพลิเมอร์ก็จะไม่ใช่หลักสูตรหรือเป็นวิศวกรรมที่สภาวิศวกรควบคุมหรือที่เราเรียกว่าเป็นวิศวกรรมควบคุมนะคะแต่นักศึกษาที่จบจากหลักสูตรนี้ได้สามารถที่จะไป ขอกวโดยอิงกับหลักสูตรวิศวกรรมโลหะการนะคะซึ่งเป็นหลักสูตรที่เกี่ยวข้องกับวัสดุ อีกหลักสูตรหนึ่งนะคะ มหาวิทยาลัยของเราก็จะมีหลักสูตรที่เกี่ยวข้องกับ วิศวกรรมวัสดุนะคะทั้งหมดสามหลักสูตรสองหลักสูตรก็คือที่ครูพูดไปแล้วจะเป็นวิศวกรรมโพลิเมอร์วิศวกรรมโลหะการ อีกหลักสูตรหนึ่งก็คือเป็นวิศวกรรมเซรามิกนะคะ ถามว่ากวมีความสำคัญสำหรับหลักสูตรวิศวกรรมโพลิเมอร์หรือไม่นะคะในการที่ เราออกไปทำงานนะคะตัวของ ตำแหน่งหน้าที่การทำงานจะไม่ได้ require หรือต้องการกวเพราะมันจะไม่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยในขณะทำงานนะคะ แต่มันจะเกี่ยวข้องกับความปลอดภัยของวัสดุและผลิตภัณฑ์นะคะเพราะฉะนั้นตัวที่จะมาควบคุมที่ไม่ใช่กวก็คือเป็นมาตรฐานผลิตภัณฑ์ มาตรฐานผลิตภัณฑ์ระดับประเทศเรารู้จักกันในรูปของมอก นะคะ ส่วนมาตรฐานระดับนานาชาติก็ขึ้นอยู่กับว่าผลิตภัณฑ์นั้นเป็นผลิตภัณฑ์อะไรนะคะถ้าเป็นชิ้นส่วนยานยนต์ก็จะมีมาตรฐานระดับนานาชาตินะคะหรือบางครั้งก็จะอิงมาตรฐานของ เจแปน เจแปน หรือญี่ปุ่น นะคะทีนี้ตัวของศาสตร์วิศวกรรมโพลิเมอร์นะคะก็จะเกี่ยวข้องกับการนำ วัตถุดิบที่เป็นโพลิเมอร์นะคะมาทำให้เป็นผลิตภัณฑ์ ทีนี้เราจะเห็นว่าเมื่อเราใช้ผลิตภัณฑ์เป็นในกลุ่มของพลาสติกและยาง ตอนนี้ประเด็นที่สำคัญก็คือมันเป็นวัสดุที่แพร่หลายแล้วผู้บริโภคใช้เป็นจำนวนมากและอุตสาหกรรมก็ใช้เป็นจำนวนมากนะคะ มันก็จะมีประเด็นต่อเนื่องหลังจากการใช้งานก็คือเป็นผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมนะคะ ก็คือก่อให้เกิดปัญหาทางสิ่งแวดล้อม เพราะฉะนั้นตัวของหลักสูตรวิศวกรรมโพลิเมอร์นะคะ ก็จะ ปลูกฝังนะคะ แล้วก็ในการสอนให้นักศึกษาเนี่ยคำนึงถึงการใช้วัสดุแล้วไม่ก่อให้เกิดปัญหาทางสิ่งแวดล้อมนะคะ อีกประเด็นหนึ่งนะคะ ก็คือการใช้วัสดุแล้วนะคะ ก็จะต้องเกี่ยวข้องอยู่บนพื้นฐานของการพัฒนาอย่างยั่งยืนของประเทศนะคะ แล้วก็ของโลกของเรา อีกประเด็นหนึ่งนะคะ ที่ครูจะบอกไว้ณที่นี้เลยก็คือนอกจากศาสตร์ที่ เกี่ยวข้องกับวิศวกรรมโพลิเมอร์ในเชิงลึกแล้วนะคะ สิ่งที่จะต้องติดตัวแล้วก็หลักสูตรพยายามที่จะปลูกฝังนักศึกษานะคะ ก็จะเป็นเรื่องของ soft skill life skill หรือ working skill นะคะ ทั้งหมดนี้ก็คืออยู่ในรูปของ สี่ ซี นะคะ จะเป็นทักษะในศตวรรษที่ที่ ยี่สิบเอ็ด ในกลุ่มของ สี่ ซี ก็คือ Communication Collaboration นะคะ Creativity แล้วก็ Critical Thinking ในลำดับต่อไปนะคะ ครูก็จะมาเล่าให้ฟังว่าในการที่จะนำวัตถุดิบที่เป็นพลาสติกและยางมาผลิตเป็นผลิตภัณฑ์นักศึกษาจะต้องมีพื้นฐานความรู้ทางด้านไหนบ้างนะคะ ที่จะเป็นศาสตร์เชิงลึกทางด้านวิศวกรรมโพลิเมอร์
เช็คสไลด์สองครับห้า
ทีนี้เรามาดูกันนะคะนักศึกษาว่าศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับการนำวัสดุโพลิเมอร์นะคะมาทำให้เป็นผลิตภัณฑ์ มีองค์ความรู้หลักอะไรบ้างนะคะ องค์ความรู้หลักอันแรกเลยก็คือเป็นเรื่องของโพลิเมอร์ Polymeric Material Property ก็คือคุณสมบัติของวัสดุโพลิเมอร์นะคะ องค์ประกอบที่สองนะคะ องค์ความรู้ที่สองก็คือเป็นเรื่องของการขึ้นรูปโพลิเมอร์นะคะ ซึ่งเกี่ยวข้องกับการใช้เครื่องจักรในการขึ้นรูปก็คือ Polymer Processing องค์ความรู้ที่สามซึ่งเป็นยอดของสามเหลี่ยมนี้นะคะ หรือว่าเป็นยอดของคนที่เรียนทางด้านวิศวกรรมศาสตร์ ก็คือเป็นเรื่องของการใช้ความรู้ที่มีอยู่นะคะ ในการเลือกสรรวัสดุให้เหมาะกับการนำไปทำผลิตภัณฑ์นะคะ แล้วก็เป็นการออกแบบในส่วนต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการทำผลิตภัณฑ์ทั้งหมดนะคะ นี้นักศึกษากลับมาดูมุมล่างทางด้านขวามือที่เกี่ยวข้องกับสมบัติของโพลิเมอร์นะคะ ส่วนที่องค์ความรู้ที่นักศึกษาจะต้องเรียนก็คือจะเกี่ยวข้องกับสมบัติของ material ทั้งหมดนะคะ วิธีการทดสอบแล้วก็วิธีการตรวจสอบ สมบัติทั้งหลายที่พูดถึงนี้นะคะ ก็คือจะต้องรู้ลึกลงไปจนถึงสภาวะสมบัติในสภาวะหรือในสถานะที่เป็นโพลิเมอร์หลอม ก็คือเป็นโพลิเมอร์ molten state นะคะ ก็จะต้องเข้าใจพฤติกรรมการไหลนะคะ การไหลอยู่ในเครื่องจักรขึ้นรูป แล้วก็ความสามารถในการขึ้นรูปของวัสดุที่เราเลือกมานะคะ เมื่อเรานำไปใช้งานโพลิเมอร์ก็จะใช้งานอยู่ในสถานะของแข็งนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องทราบว่าโพลิเมอร์สถานะของแข็งมีสมบัติทางกล มีสมบัติทางความร้อน มีสมบัติทางแสงเป็นอย่างไรนะคะ เมื่อเรารู้จัก material พื้นฐานแล้วนะคะ ในด้านต่างๆ ทั้งที่เป็นโพลิเมอร์หลอมนะคะ แล้วก็เป็นโพลิเมอร์ของแข็ง แล้วเราก็จะต้องทราบว่าในการทำเป็นผลิตภัณฑ์นะคะ องค์ความรู้ที่มาเกี่ยวข้องต่อเนื่องก็คือเป็นเรื่องของการเลือกสรรวัสดุให้เหมาะสมกับผลิตภัณฑ์นะคะ ซึ่งก็จะต้องมีศาสตร์ความรู้ทางด้าน material index นะคะ แล้วก็เป็นเรื่องของ safety factor ใส่เข้าไป เลือกได้แล้วก็จะต้องไปออกแบบนะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีรูปร่างต่างๆ ตั้งแต่รูปร่างที่ไม่ซับซ้อนมากนะคะ ไปจนถึงรูปร่างที่ซับซ้อน ก็คือจะเป็นเรื่องของการออกแบบ Product นะคะ ซึ่งจะต้องใช้ทั้งศาสตร์และศิลป์ในเรื่องของการออกแบบ เมื่อเราได้แบบของ Product แล้วเราก็จะต้องถอดออกมานะคะ เป็นแบบของหัวรีดนะคะ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเครื่องจักรที่ใช้ขึ้นรูปโพลิเมอร์นะคะ และอีกอันหนึ่งก็คือนะคะ เป็นแบบของแม่พิมพ์ที่เราเรียกว่าเป็นโมลนะคะ เพราะฉะนั้นจาก Product Design ก็จะต้องถอดแบบออกมาเป็นอยู่ในรูปของ Die Design หรือว่าเป็น Mold Design ทีนี้เมื่อออกแบบหัวรีดและออกแบบแม่พิมพ์แล้วนะคะ ก่อนที่จะต้องไปทำงานจริงนะคะ ใช้หัวรีดแล้วก็ใช้แม่พิมพ์นะคะ ร่วมกับเครื่องมือขึ้นรูปหรือเครื่องจักรขึ้นรูปแล้วก็จะต้องไปทดสอบก่อนว่า Mold Design กับ Die Design ที่ออกแบบมานี้จะมีปัญหาอย่างไรในกระบวนการไหลของโพลิเมอร์ออกจากหัว die แล้วก็กระบวนการไหลของโพลิเมอร์เข้าไปในแม่พิมพ์นะคะโพลิเมอร์จะไหลได้จะต้องอยู่ในสภาวะที่เป็นโพลิเมอร์หลอม เพราะฉะนั้นก็จะต้องใช้ซอฟต์แวร์ในการทำ simulation นะคะ นักศึกษาก็จะได้ใช้ซอฟต์แวร์ทั้งในเรื่องของ PyCAD นะคะ แล้วก็เป็น SolidWorks ในส่วนที่เป็น ANSYS นะคะ Simulation ไปทำไมนะคะ ก็คือ Simulation เพื่อที่จะดูว่ามันมีประเด็นอะไรที่จะต้องไปปรับแก้หรือไม่นะคะโพลิเมอร์ที่ไหลนี่ไหลต่อเนื่องไหม มีรอยต่อไหมคะ มีรอยต่อหรือไม่นะคะ อีกส่วนหนึ่งนะคะที่เกี่ยวข้องกับ Polymer Processing ก็คือเป็นเรื่องของการใช้เครื่องจักร นะคะ เราก็จะต้องรู้จักเครื่องจักรว่ามันมีส่วนประกอบอย่างไรนะคะ เครื่องจักรที่ใช้ในกระบวนการขึ้นรูปวัสดุโพลิเมอร์นะคะ หรือผลิตภัณฑ์ที่มาจากโพลิเมอร์ก็จะมี สอง ตัวหลักๆนะคะ ก็คือเป็น extrusion นะคะ extrusion machine แล้วก็เป็น injection molding machine นะคะ แล้วก็ยังมีเครื่องขึ้นรูปอื่นๆนะคะ ที่ครูยังไม่ได้กล่าวถึงในที่นี้ รู้ว่าส่วนประกอบของ machine เป็นอะไรบ้างนะคะ ก็จะต้องทราบว่า จะต้องทำให้เครื่องจักรใช้งานได้อย่างไรนะคะ แล้วก็จะต้องสามารถที่จะ ดีไซน์หรือออกแบบหรือ set up นะคะ กระบวนการขึ้นรูปได้ว่าจะต้องขึ้นรูปที่อุณหภูมิเท่าไหร่นะคะ ความเร็วรอบของสกรูเป็นเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ความเร็วของการฉีดเป็นเท่าไหร่ ในกรณีที่เป็นเครื่องฉีดเข้าแบบ รู้จักกับ machine แล้วนะคะ อีกอันนึงที่จะมาเกี่ยวเนื่องก็คือจะต้องรู้ระบบ control ระบบควบคุมของเครื่องจักรนะคะ ซึ่งระบบ control นั้นส่วนใหญ่ก็จะเป็นระบบที่เป็นอัตโนมัติ หรือเป็นระบบที่เป็นใช้มือคนนะคะ ก็คือเป็น automated หรือว่าเป็น manual system จากสไลด์ที่แล้วนะคะ นักศึกษา องค์ความรู้หลักทางด้านวิศวกรรมโพลิเมอร์ก็จะมี Polymeric Material Properties นะคะ มี Material Selection and Design แล้วก็มีเรื่องของ Polymer Processing นะคะ ทีนี้ครูมีตัวอย่างให้นักศึกษาดูนะคะ โดยเป็นตัวอย่างที่เป็นการผลิตผลิตภัณฑ์โดยใช้กระบวนการขึ้นรูปที่เราเรียกว่าเป็นกระบวนการอัดรีด หรือที่เรียกว่าเป็น extrusion process นะคะ แล้วครูขอยกตัวอย่างที่ค่อนข้างร่วมสมัยกับสถานการณ์ไม่ปกตินะคะ เนื่องจากการแพร่ระบาดของโควิด ก็คืออ่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นแคปซูลเคลื่อนย้ายผู้ป่วยนะคะ ติดเชื้อความดันลบ โดยตัวแคปซูลนี้ใช้ตัวฟิล์มนะคะ ในการครอบเตียงเคลื่อนย้ายผู้ป่วย ทีนี้ในการผลิต ผลิตภัณฑ์ที่เป็นฟิล์มนะคะ เราก็จะต้องคำนึงถึงว่าในการที่จะเลือก material ให้เหมาะสมนะคะสำหรับ ใช้เป็นฟิล์มในแคปซูลเคลื่อนย้ายผู้ป่วยนี้นะคะ ส่วนของฟิล์มนะคะ ความต้องการโดยทั่วไปครูไม่ลงลึกมากนะคะ เอาทั่วๆไปที่นักศึกษาพอจะจับต้องได้ก็คือตัวของฟิล์มนี้นะคะ ความต้องการหรือสมบัติที่ต้องการก็คือจะต้องอ่อนตัวได้นะคะ ไม่ฉีกขาดง่ายนะคะ จะต้องมีความใส แล้วก็ทนทานต่อ ความชื้นหรือน้ำนะคะ ในที่นี้หมายความว่าไม่ให้น้ำ เคลื่อนย้ายเข้าแล้วก็ออกได้นะคะ ในการที่จะแพร่เชื้อออกมาจากตัวผู้ป่วย นะคะ เพราะฉะนั้นอันนั้นก็คือความต้องการคุณสมบัติของผลิตภัณฑ์ เมื่อเราใส่ในเรื่องของ material index แล้วก็ safety factor เข้าไปนะคะ ตัว material ที่เลือกมาได้นะคะ ก็คือเป็น พี วี ซี นั่นเองนะคะ แต่เป็น พี วี ซี ที่เราเรียกว่าเป็น พี วี ซี ที่อ่อนตัวได้นะคะ พี วี ซี ย่อมาจาก polyvinyl chloride แต่ในฐานะผู้บริโภคก็จะรู้จักกันในรูปของ พี วี ซี นะคะ ส่วนตัวของ พี วี ซี นะคะ ก็จะต้องไปดูอีกว่าสมบัติทางกล สมบัติทางแสงนะคะ แล้วก็ความสามารถทางด้านอื่นๆของ พี วี ซี มีอะไรบ้างนะคะ ความทนต่อแรงดึงนะคะ ก็อยู่ในสเกลอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบห้าถึงแปดสิบ เมกะปาสคาลนะคะ ใสไหม ใสนะคะ น้ำเข้าออกดีไหม น้ำเข้าออกนะคะ ก็จะต้องไปดูอีกว่ามัน ตรงตามกับ requirement หรือ limit ของการที่จะยอมให้น้ำผ่านเข้าออกเป็นเท่าไหร่นะคะ ทีนี้ตัวของแผ่นฟิล์มนะคะ ตัวของแผ่นฟิล์มนี้ในการที่จะผลิตออกมาให้ได้นะคะ เพื่อที่จะใช้งานกระบวนการที่ใช้ก็จะต้องเป็นกระบวนการ extrusion แต่เป็น extrusion ที่ค่อนข้างพิเศษ เอ่อ ขอโทษไม่ถึงกับพิเศษนะคะ ก็คือเป็น extrusion ในรูปแบบที่เป็น เป็นการเป่านะคะ เราเรียกว่าเป็น blown film extrusion นะคะ ก็คือเป่าเป็นแผ่นฟิล์มนั่นเอง ลักษณะของ กระบวนการเป่านะคะ เป็นแผ่นฟิล์มก็จะต้องอาศัยหัวรีดนะคะ หัวรีดก็จะต้องออกแบบให้เหมาะสมนะคะ กับความหนาของแผ่นฟิล์มที่ต้องการ ตัวแผ่นฟิล์มที่ต้องการนะคะ ก็จะมีความหนาอยู่ที่ หก มิลลิเมตรนะคะ เมื่อนั้นเป็น requirement ของ product ก็จะต้องกลับมาที่ step ของการออกแบบนะคะ หัวรีดเพื่อที่จะให้เข้าสู่กระบวนการ blown film extrusion แล้วนะคะ เป่าให้ได้เป็นฟิล์มออกมาจากหัวไดที่ความหนา หก มิลลิเมตรนะคะ นักศึกษาก็จะเห็นว่าตัวรูปที่ครูโชว์อันนี้นะคะ ก็คือเป็นรูปร่างลักษณะของหัวไดแต่หัวไดอันนี้ไม่ได้ประกอบด้วยชิ้นเดียวนะคะ นักศึกษาก็จะเห็นว่ามันมีวงนอกกับวงใน วงนอกกับวงในมีช่องว่างนะคะ ห่างกันอยู่ อันนั้นก็คือช่องว่างที่โพลิเมอร์หลอมจะไหลออกมาแล้วกลายเป็นแผ่นฟิล์มนะคะ ตัวของหัวไดก็จะประกอบด้วยส่วนต่างๆ ในที่นี้ก็จะมีอยู่ สี่ ส่วนนะคะ กลับมาที่กระบวนการขึ้นรูปนิดหนึ่งนะคะ ส่วนที่จะมาเกี่ยวข้องกับการควบคุมเครื่องจักรนะคะ ก็คือเป็นเรื่องของการใช้โปรแกรม พี แอล ซี นะคะ ใน เป็นการใช้โปรแกรมเพื่อระบบควบคุมนะคะ อีกอันหนึ่งนะคะที่เกี่ยวข้องก็คือเป็นระบบ Hydraulic System แต่จริงๆแล้วนะคะ ตามที่ครูเล่าให้ฟังตั้งแต่สไลด์แรกนะคะ ก่อนที่เราจะมาปฏิบัติจริงนะคะ หรือว่าการขึ้นรูปจริงก็จะต้องไปทำ simulation นะคะ การไหลของโพลิเมอร์ในหัว die นะคะ ว่ามีปัญหาติดขัดตรงไหนไหมนะคะ นักศึกษาจะเห็นว่าลักษณะของหัว die ที่โชว์นะคะ เป็นส่วนที่อยู่ตรงกลางนะคะ จะมีลักษณะเป็นเกลียวนะคะ ก็จะต้องดูว่าระยะความหนาของเกลียวหรือระยะห่างของเกลียวนี้มันเหมาะสมในการที่จะทำให้โพลิเมอร์หลอมไหลเข้าไปในหัว die แล้วก็ถูกเป่า ออกมาเป็นแผ่นฟิล์มหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นรูปทางด้านขวามือก็จะเป็นรูปการแสดงการไหลของโพลิเมอร์หลอม นักศึกษาเห็นเป็นเม็ดๆไม่ใช่เม็ดโพลิเมอร์นะคะ ก็คือเป็นส่วนของโพลิเมอร์หลอม ที่ค่อยๆไหลนะคะ จากการขับเคลื่อนของสกรูนะคะ ผ่านหัว die แล้วก็ถูกเป่าออกด้านบน แล้วก็ม้วนเก็บเป็นแผ่นฟิล์ม ครูมีตัวอย่างให้นักศึกษาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ เป็นกระบวนการขึ้นรูปผลิตภัณฑ์ด้วยกระบวนการฉีดเข้าแบบนะคะ เราเรียกสั้นๆว่าเป็น injection process นะคะ หรือ injection molding process ตัวอย่างของผลิตภัณฑ์นะคะ ก็คือเป็นตัววาล์วสำหรับหน้ากาก ซึ่งเราจะต้องใส่สำหรับวิถีชีวิตใหม่นะคะ หรือที่เราเรียกว่าเป็น new normal นะคะ หน้ากากอันนี้นะคะก็จะประกอบด้วยวาล์วเพื่อที่จะให้อากาศผ่านเข้าออก เราเรียกว่าเป็น breathing valve นะคะ ก็จะประกอบด้วย สาม ส่วน นะคะ ในการขึ้นรูปตัวของวาล์วนี้นะคะ ก็จะใช้กระบวนการฉีดโพลิเมอร์หลอมเข้าไปในแบบที่มีรูปร่างเหมือนกับวาล์วตัวนี้นะคะ ขั้นแรกของการเป็นผลิตภัณฑ์เราต้องเลือกก่อนนะคะว่า material ที่เราใช้จะควรจะเป็นโพลิเมอร์ชนิดไหนนะคะ โพลิเมอร์ในที่นี้ที่เป็นตัวทำ breathing valve เนี่ยก็คือเป็นพลาสติกนะคะ ส่วนของวาล์วนี้นะคะ อันที่หนึ่งเมื่อต้องสวมเข้าไปที่หน้าน้ำหนักต้องเบานะคะ หนักมากไม่ได้ อันที่สองต้องเหนียว เหนียวเพื่อไม่ให้ฉีกขาดง่ายนะคะ เมื่อได้รับแรงทางกล อันที่สามก็ต้องมีความอ่อนตัวบ้างพอสมควร แต่ไม่จำเป็นจะต้องอ่อนตัวเหมือนกับแผ่นฟิล์มในตัวอย่างแรกนะคะ เมื่อใส่ safety factor เข้าไปแล้วนะคะ ตัว material ที่เลือกมาได้ก็คือตัวของ พี วี ซี นะคะ แต่ พี วี ซี ในที่นี้นะคะ ในการที่จะทำเป็นผลิตภัณฑ์วาล์วสำหรับที่ ติดไปกับตัวหน้ากากนะคะ ก็จะต้องใส่สารที่เราเรียกว่าเป็นฟิลเลอร์นะคะ ภาษาไทยก็คือเรียกว่าสารตัวเติม เมื่อเลือกเป็น พี วี ซี แล้วนะคะ ส่วนที่เราก็จะต้องไปนั่งเปรียบเทียบดูนะคะ ว่าสมบัติของ พี วี ซี นะคะ ที่มันสอดคล้องกับสมบัติการใช้งาน อันแรกเลยก็จะต้องมีน้ำหนักเบานะคะ เพราะฉะนั้นตัว density บวกกับการดีไซน์เพื่อให้ได้ความหนาตามต้องการ ก็จะทำให้ไม่มีน้ำหนัก ที่ น้ำหนักก็จะไม่สูงนะคะ อันที่สองนะคะก็คือเป็นเรื่องของ flexural modulus นะคะ ก็คืออยู่ที่ สองจุดหนึ่ง ถึง สามจุดห้า จิกะปาสคาลนะคะ มีความเหนียวอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ถึง หนึ่งร้อยสิบ จูล per เมตรนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่บอกว่ามีความเหนียวทนทานต่อแรงทางกลได้ในระดับใด กระบวนการที่จะผลิตนะคะ กระบวนการขึ้นรูปที่จะผลิต breathing valve นี้ก็คือจะต้องใช้เครื่อง injection molding machine นะคะ เพื่อที่จะฉีดโพลิเมอร์หลอมเข้าไปในแม่พิมพ์ นะคะ ส่วนแม่พิมพ์นะคะ เมื่อได้ product design ออกมาแล้วก็จะต้องถอดออกมาเป็นตัวของแม่พิมพ์นะคะ เพื่อที่จะทำให้โพลิเมอร์หลอมไหลเข้าไปในแม่พิมพ์แล้วได้รูปทรงของโพลิเมอร์นะคะ ที่แข็งตัวเหมือนกับตัวที่เราต้องการให้เป็นผลิตภัณฑ์นะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีเรื่องของขนาด มีเรื่องของความหนาของผลิตภัณฑ์นะคะ แล้วก็มีส่วนของอื่นๆ นะคะที่ ส่วนที่เกี่ยวข้องอันนี้ก็จะคล้ายๆกับกระบวนการขึ้นขึ้นรูปแบบ extrusion process นะคะ ก็คือนักศึกษาก็จะต้องสามารถที่จะกำหนดกระบวนการขึ้นรูปได้นะคะ กระบวนการขึ้นรูปในเรื่องของ injection molding machine นะคะ ก็จะมีพารามิเตอร์ที่ใช้ในการขึ้นรูปหลายตัวมากกว่าในกระบวนการ extrusion process ในที่นี้ก็จะมีเรื่องของ processing temperature นะคะ มีเรื่องของ injection pressure มี holding pressure นะคะ มีเรื่องของ injection speed นะคะ ความเร็วในการฉีด มีเรื่องของการทำให้โพลิเมอร์หลอมที่อยู่ในแม่พิมพ์นะคะ แข็งตัวเป็นระยะเวลาเท่าไหร่ แล้วก็จะต้องใช้อุณหภูมิเท่าไหร่เพื่อที่จะทำให้แข็งตัว ซึ่งจะต้องสอดคล้องกับความเร็วในการผลิต ผลิตภัณฑ์ให้ได้ตามจำนวนที่ต้องการนะคะ ที่เราเรียกว่าเป็น production rate รูปสองรูปนี้นะคะ รูปที่ถัดจาก injection machine ก็จะแสดงกระบวนการนะคะ การทำงาน ในการปลดชิ้นงานนะคะ แล้วก็เป็นการเปิดปิดแม่พิมพ์นะคะ เป็นจังหวะที่สอดคล้องกับความเร็วในการฉีดนะคะ แล้วก็ความเร็วในการถอยหลังของสกรูนะคะ ส่วนภาพทางขวามือสุดนะคะ ก็แสดงให้เห็นลักษณะของการออกแบบแม่พิมพ์นะคะ ให้เป็น cavity ต่างๆ นักศึกษาจะเห็นว่าในการออกแบบแม่พิมพ์ไม่จำเป็นจะต้อง หนึ่ง ชิ้นต่อ หนึ่ง แม่พิมพ์นะคะ อันนี้จะเห็นว่าตัวของ breathing valve เนี่ยสามารถที่จะออกแบบให้ได้ผลิตหลายๆตัวนะคะใน หนึ่ง แม่พิมพ์ ทีนี้เมื่อออกแบบแล้วนะคะ step ก่อนที่จะเอามาใช้งานจริงก็จะต้องเป็นเรื่องของการทำ simulation นะคะ simulation ของ การไหลของโพลิเมอร์หลอมก็จะต่างจากการไหล ของโพลิเมอร์หลอมเข้าไปในหัว die นะคะ ซึ่งเป็นปลายเปิด อันนี้เป็นระบบที่เป็น chamber ปิดนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะต้อง simulation ดูว่าการไหลของโพลิเมอร์นะคะ ในแม่พิมพ์เนี่ยไหลแล้ว หนึ่ง เต็มไหม สอง เกิดรอยเชื่อมของเนื้อโพลิเมอร์แล้วเห็นเป็นรอยไหมนะคะ อันที่สามนะคะ ขนาดของอทางวิ่งของโพลิเมอร์หลอมที่จะเข้าไปในส่วนที่เป็นแม่พิมพ์ของผลิตภัณฑ์จริงๆ ที่เราเรียกว่า cavity นะคะ จะแข็งตัวก่อนหรือไม่นะคะ อันนี้ก็คือเป็นลักษณะของการ simulation เพื่อที่จะทำให้เราสามารถที่จะแก้ไขดีไซน์ให้เหมาะสมหรือดียิ่งขึ้น นักศึกษาคะ เพราะฉะนั้นครูได้ให้ข้อมูลนักศึกษาทางด้านวิศวกรรมพอลิเมอร์ไปแล้วนะคะ ก็คือเป็นศาสตร์หนึ่งของวิศวกรรมทางด้านวัสดุนะคะ ปลายทางของวิศวกรรมพอลิเมอร์นะคะ เราต้องการวัสดุนะคะที่ตอบโจทย์ฟังก์ชันการใช้งานราคาไม่แพงนะคะ ราคาไม่สูง แล้วก็ประหยัดต้นทุน ประหยัดพลังงาน แล้วก็น้ำหนักเบาเหมาะสม ต่อความทนทานต่อแรงทางกลนะคะ แล้วก็สมบัติทางด้านอื่นๆ ในการเลือกสาขาของนักศึกษานะคะ นักศึกษาโปรดใช้ ความคิดวิเคราะห์นะคะ ให้ถ่องแท้นะคะ ในความต้องการและความชอบของนักศึกษา นะคะ นักศึกษาอาจจะได้ข้อมูลจากหลากหลายแหล่ง เพราะฉะนั้นจงคิดทบทวนจากข้อมูลอันนั้นให้ดีนะคะ เพราะว่าการเรียนในลำดับปี สอง ปี สาม ปี สี่ เมื่อนักศึกษาได้สาขาแล้ว นั่นคือเป็นวิชาชีพของนักศึกษา ถ้านักศึกษามีความสุขในการทำงานในวิชาชีพที่นักศึกษาเรียน งานจะหนักแค่ไหน นักศึกษาจะมีความสุข นักศึกษาจะไม่มีความทุกข์เลยนะคะ ความทุกข์อาจจะมีเล็กน้อยจากการที่จะต้องทำงานหนักนะคะ แต่มันเป็นช่วงเวลาสั้นๆ ขอเน้นย้ำว่ามันเป็นวิชาชีพนะคะ จะต้องอาศัยความรักความอดทนในการทำงาน และประเทศชาติต้องการนักศึกษาเพื่อที่จะไปผลักดันนะคะ ให้ประเทศของเราเนี่ยเติบโตนะคะ แล้วก็ทัดเทียมกับประเทศอื่นในเรื่องของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ครูขอจบ ในส่วนของการให้ข้อมูลเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้นักศึกษาประสบความสำเร็จในการเลือกสาขาทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ